สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงการใช้ชีวิตช่วงพักฤดูกาลของดาวรุ่งที่ดังที่สุดในโลกตอนนี้นั่นเองครับ เมื่อปีหรือ 2 ปีก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเอ็มบัปเป้ถูกไหมแต่นี่มันยุคของเออร์ลิง Haaland แล้วนั่นเอง ซึ่งตัวของเออร์ลิง Haaland เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มอย่างเด็ดดวงในฤดูกาลที่ผ่านมาเลย แม้ว่าทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยจะไม่ได้ไปเตะในยูโรนะครับผมก็พักผ่อนละกัน ในผลงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็สุดยอดพออยู่แล้วแหละไม่ต้องมีผลงานทีมชาติก็ได้ เพราะว่าผลงานของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลง 41 นัดนะครับผมในทุกรายการยิง 41 ลูก แอสซิสต์อีก 12 โอ้โห มันจะมีใครสถิติโหดเท่านี้วะ ลง 28 ในบุนเดสลีกายิงไป 27 แชมเปี้ยนลีกลง 8 ยิง 10 เดฟเบโพคาวลง 4 ยิง 3 เดฟแอลซูเปอร์คัพลง 1 ยิง 1 โอ้โห โหดไปไหนเนี่ยครับผมแต่เรียกได้ว่าผลงานในสนามว่าโหดแล้วเนี่ยนะครับช่วงพักร้อนเนี่ยโหดยิ่งกว่านั่นเอง โดยเขาไปทำวีรกรรมอะไรไว้อย่างนั้นหรอครับผมตัวของ Haaland เนี่ยนะครับได้ถูกรายงานและตกเป็นข่าวดังในวันที่ผ่านมานะครับผมหนังสือพิมพ์สปอร์ตไทม์ของกรีซเนี่ยนะครับก็ได้รายงานว่า Haaland เนี่ยมาเที่ยวกรีซมาเที่ยวที่เกาะมีโคนอสนะครับซึ่งเป็นเกาะที่สวยมากเป็นเกาะแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกอ่ะคือมันแบบเหมือนอยู่สวรรค์เลยครับผมลองดูภาพดิคือแบบว่าโอ้โหโรงแรมที่นั่นก็แพงมากๆทุกอย่างที่นั่นมันก็หรูสุดๆถูกไหมไปออกเรือยอชต์นู่นนี่นั่นเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบคนรวยที่แท้ทรูเลยครับแต่เรียกได้ว่าเฮ้ยถ้าเราไปเที่ยวแบบรวยๆเนี่ยใช้เงินล้านหนึ่ง2 ล้านอ่ะมันก็คือแบบหรูมากแล้วถูกป่ะหรืออาจจะไปเยอะหน่อยอาจจะ5 ล้าน 10 ล้านในทริปแบบ7 วันก็ยังเข้าใจได้ครับแต่จากข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าเออร์ลิง Haaland อะไปเที่ยวที่บาร์แห่งหนึ่งครับผมแล้วก็อยู่ที่บาร์นั้นประมาณ 6 ชั่วโมงนั่นเองซึ่งในบาร์นั้นเนี่ยก็มีขายอาหารด้วยนะครับ Haaland เนี่ยนะครับผมไม่รู้ไปเมาอีท่าไหนแหละแต่ใช้ตังค์ไปทั้งหมดเนี่ยจะเลี้ยงทั้งบาร์หรือเลี้ยงครอบครัวอะไรก็ตามแต่จ่ายเงินไปทั้งหมด 500,000 ยูโรนะครับตีเป็นเงินไทยนะครับผม19 ล้านบาทนั่นเองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังทิ้งทิปไว้ให้พนักงานด้วยนะครับซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าทิปเองเนี่ยนะครับผมได้รวมไปใน 500,000 นั้นหรือยังแต่จากข้อมูลข่าวเนี่ยบอกว่าใช้ตังค์ไป 500,000 แล้วก็พอจบแล้วเนี่ยก็ทิ้งทิปไว้ให้อีก 30,000 ยูโรนะครับก็อีกประมาณล้านหนึ่งรวมๆเนี่ยถ้ามันแยกกันนะก็ใช้ตังค์ไปประมาณ20 ล้านนะครับแต่ถ้าไอ้ทิปนั่นนะครับผมมันรวมอยู่ใน 500,000 ยูโรแล้วก็เรียกได้ว่าใช้ตังค์ไป19 ล้านก็เรียกได้ว่า6 ชั่วโมงกดไปเกือบ20 ล้านนะครับแต่ถ้ารวมก็20 ต่างกันล้านเดียวไม่ค่อยมีผลอะไรมากก็เรียกว่าเอาเป็นว่าไปกินอาหารเนี่ย6 ชั่วโมงอาจจะเมาด้วยอะไรด้วยกดไป20 ล้านครับมันจะอะไรขนาดนั้นนะครับผมเมสซี่ซัวเรสที่เคยมีข่าวว่าโอ้ยไปกินเป็นล้านบาทเนี่ยก็ยังออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงเลยหรือแบบว่าแค่ไม่กี่ล้านอ่ะมันก็ยังเวอร์เลยถูกไหมมันแบบโอ้โหมึงจะกินอะไรขนาดนั้นเวอร์วังอลังการอันนี้กดไปแบบโอ้โห 20 ล้านอะเราต้องกินอะไรวะ20 ล้านสั่งเลี้ยงคนทั้งบาร์อย่างเงี้ยเหรอเหล้าขวดละแสนเลี้ยงคนทั้งบาร์อย่างเงี้ยเหรอสมมุติถ้ากินเหล้าขวดละแสนเนี่ยนะครับผมต้องซื้อกี่ขวดอะกว่าจะถึง20 ล้านถูกป่ะขวดละแสน10 ขวดเพิ่งล้านหนึ่งนะครับต้องกินเหล้า200 ขวดมึงกินกันยังไงวะหรือว่าอะใจป้ำซื้อแม่งไปหมดเลยมีอะไรเหมาทั้งร้านเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เรียกได้ว่าสำหรับ Haaland ถามว่าไอ้เงินตรงนี้มันเยอะไหมนะครับผมสำหรับตัวของเออร์ลิง Haaland เองอ่ะมันคงจะไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกนะครับเพราะเรียกได้ว่าเขาแบบเป็น star ของโลกอ่ะเป็นแบบดาวรุ่งที่ดังที่สุดในโลกทุกสโมสรอยากจะจ่ายตังค์ค่าตัวเขาเนี่ยโอ้โหมหาศาลมากๆเลยเกิน100 ล้านยูโรอีกมาจ่ายตังค์โอ้ยแค่นี้คืนเดียวสบายๆครับก็เรียกได้ว่าต้องรอดูอีกทีว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะครับผมแต่เรียกได้ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยเป็นวีรกรรมที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วคงจะกลายเป็นตำนานไปเลยถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับผมและนี่นะครับก็คือการใช้ตังค์ในวันหยุดพักร้อนของ Haaland นั่นเองครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ